สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บางแสนนะจ๊ะ ให้ดูบรรยากาศรถบางแสนยังติดอยู่เลย ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว
มาแล้ว
นี่สองแถวเทค
อยากจะไปยืนตรงนั้นจริงๆแบบว่าเต้นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
จะกลับบ้านนะ แต่รถยังติดอยู่เลย โอเคไปแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศบางแสนนะจ๊ะ อืม ไปแล้ว